สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ พลังงานราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คนที่คุณถอยออกมาอัปเดตพลังงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่นะคะ พลังงานของคุณ สิ่งที่คุณอยากบอกคนคนนี้ สิ่งที่คนคนนี้อยากบอกคุณพลังงานของเขา สิ่งที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขามองคุณอย่างไรตอนนี้ แล้วก็คุณมองเขาอย่างไร ความรู้สึกของคุณนะตอนนี้นะคะ แล้วก็ความรู้สึกของเขานะตอนนี้ เอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะ ราศีกันย์ลัคนากันย์ตอนนี้นะคะ เหมือนคุณกำลังลังเลสับสนใจสองสิ่งสองอย่างที่คุณกำลังจะตัดสินใจนะคะ ว่าข้อหนึ่งคุณจะโทรไปหาคนคนนี้ก่อนดีหรือเปล่านะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณมีความลังเลใจว่าคุณอยากจะโทรหานะคะ เพราะว่าคุณถอยออกมานะคะ หรือเฟดตัวออกมา หรือคุณรอคอยที่จะให้เขาอะ ติดต่อคุณนะคะ นานแล้วนะ กำลังรู้สึกสิ่งนี้อยู่นะ เหมือนว่าคุณกำลังคิดถึงเขา นะ คุณกำลังคิดสิ่งนี้อยู่ รอแล้วก็พิจารณา คือคุณอยากเปลี่ยนมุมมองในลักษณะที่แบบว่า คุณเป็นผู้หญิงคุณสามารถโทรหาผู้ชายก่อนได้นะ คุณไม่ได้คิดอะไรแบบนี้ คุณไม่ซีเรียสนะคะ ถึงแม้ว่า ในความเชื่อผู้หญิงไม่ควรโทรหาผู้ชาย สิ่งนี้นะ คุณจะเปลี่ยนมุมมองของความคิดความรู้สึกในความสัมพันธ์หรือความรักครั้งนี้นะ คุณกำลังคิดสิ่งนี้อยู่ พลังงานของคุณนะคะ พลังงานของคุณอยู่ด้านนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ผู้หญิงผู้ชาย LGBTQ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่มาชมคลิปนี้ เป็นชาวสองคุณก็อยู่ฝั่งนี้ หมอจะเล่าถึงสถานการณ์ผู้หญิงไปหาผู้ชาย ผู้ชายของคุณอยู่ฝั่งนี้นะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายพอหมอบอกว่าผู้หญิง อันนี้คือผู้ชาย คุณก็คิดสิ่งนี้ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย เข้าใจตรงกันนะคะ พลังงานคนของคุณนะคะ ตอนนี้นะคะเขาบอกว่า สิ่งที่มันรู้สึกว่า มันเป็นความไม่สบายใจนะ ความกลัว ความกังวล มันมีความลังเลสับสน ที่ นะคะคนของคุณเนี่ย กลัวที่จะโทรหาคุณ หรืออยากจะมีความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะก่อเกิด หรือเขากำลังสนใจหรือรู้สึกว่ามันมีความรักอะ เกิดขึ้น อารมณ์โรแมนติกเกิดขึ้นในความรู้สึกหรือในใจของเขานะคะ แต่มันยังมีความกลัวอยู่ นะคะความกลัวที่เขาอาจจะเคยผิดหวังเสียใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งนะคุณกับเขามีปัญหากันอะไรสิ่งนี้ได้หมดได้ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้นะคะคุณกำลังมองว่าคนนี้ นะทำให้คุณน่ะ มีอาการร้อนรนกระวนกระวายใจนะคะ ไม่แน่ใจเห็นเขานิ่งเงียบจังเลยเขาไม่แสดงออกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่พยายามที่จะนะบอกว่าความสัมพันธ์นี้จะจบหรือไม่จบอะไรสิ่งนี้นะคะจะจบหรือจะเริ่ม นะมีแรงดึงดูดถึงคุณ แต่คนนี้เงียบ นะคะเงียบ เวลาผ่านไปและนานแล้วนะคะคนคนนี้ก็ยังไม่ขยับที่คิดจะทำอะไรนะคะหรือคิดที่จะแก้ไขว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันควรจะเริ่มความสัมพันธ์เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยขยับไป เขายังไม่ได้แสดงปฏิกิริยา ให้คุณมั่นอกมั่นใจนะคะทำให้คุณร้อนรนกระวนกระวายใจหนักยิ่งขึ้นเลยนะคะชาวราศีกันย์ ตอนนี้เขามองคุณนะคะ เขาบอกว่าคุณน่ะไม่ไว้วางใจเขานะคะ และคุณน่ะชอบความรักที่โรแมนติกนะคะ ไม่ได้ชอบความรักหรือความสัมพันธ์ถ้าอยู่ไกลก็คือคุณอยากได้ความรักความสัมพันธ์ที่แบบ face to face นะคะ เปิดกล้องนะเห็นหน้าคุยกันอะไรสิ่งนี้หรือไปมาหาสู่ที่เจอหน้ากันแล้วคุยกันแล้วคุณชอบความรักความสัมพันธ์ที่เป็นแบบโรแมนติกนะคะ เขามองคุณสิ่งนี้นะแต่ตอนนี้คุณอะยังไม่ค่อยไว้วางใจเขาหรอก ในความรักความสัมพันธ์ นะคุณยังไม่เชื่อใจนะคะ และเขากำลังรู้สึกว่า มีบางสิ่งบางอย่างนะที่ตัวคุณอะคิดว่าเขาอะปกปิดอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ แม้กระทั่งตัวเขาก็กำลังมองว่าตัวคุณมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดไว้หรือเปล่านะคะ พลังงานตัวคุณเนี่ยนะคะสองจิตสองใจสองสิ่งสองอย่างหรือคนสองคนก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันหรือความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ซ้อนความสัมพันธ์ที่เป็นตัวรอง รักตัวเลือกทางเลือก เขาอาจจะมองก็ได้ว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แต่ตัวคุณอ่ะก็รักเขามันมีความที่ มีความโรแมนติกนะมีความโรแมนติกในนี้นะคะเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยต้องการความโรแมนติกคุณก็มีให้เขาสิ่งที่เขามองนะคะ เหมือนว่าเขาอกเข้าใจเป็นคนที่มาเติมน้ำให้เขาเมื่อเขา อยากจะดื่มน้ำกลางทะเลทรายอะไรสิ่งนี้นะคะไม่ให้หัวใจเขาแห้งแล้ง แต่ตัวคุณเนี่ยที่มองนะคะว่าคนเนี้ยที่เข้ามาพูดคุยนะคะตัวคุณมองว่า มันมีพลังงานที่ดึงดูดนะคะดึงดูดความรู้สึกของคุณที่แบบ intense ทำให้คุณรู้สึกอยู่ไม่สุขอะร้อนรนกระวนกระวายใจไม่สามารถสงบพลังงานได้นะคะ แต่ตัวเขาอะน่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโรแมนติก นะคะเป็นคุณมากกว่าที่เป็นคนโรแมนติก นะคะสิ่งนี้นะ ตอนนี้นะคะคุณคิดรู้สึกอย่างไรในความสัมพันธ์เนี้ยคุณอยากให้เขาอะนะโทรหาคุณ นะทำอะไรสักสิ่งสักอย่าง นะเพื่อให้คุณรู้ว่าคุณอะสำคัญกับเขา นะโทรหาคุณติดต่อนะคะหรือตัดสินใจการกระทำของเขาคุณจะรอถ้า ตัวคุณอะก็มีความมั่นใจในตัวของคุณนะคะว่าคุณอะ มีเสน่ห์นะคะ ถ้าเขาคิดว่าตัวคุณอะเป็นคนที่ใช่หรือ เป็นพรหมลิขิตนะคะเป็นคู่ของกันและกันนะคะ อาจจะเคยมีคำพูดของเขาก็ได้ว่า เขารอคอยใครมานานแสนนานอาจจะมาเจอคุณแล้วก็เหมือนรู้สึกรักเหมือนเนื้อคู่เขาก็เลยอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ นะคนที่เคยผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์มาเจ็บปวดเสียใจมานะคะ คุณบอกว่าคุณจะรออยู่ตรงนี้รอให้เขา action นะคะทำงานในความสัมพันธ์ ทางโซเชียลออนไลน์แหละก็คือรอให้เขาโทรหาคุณนั่นแหละนะคะ คนคนนี้ รู้สึกอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะเขาบอกว่า ตัวคุณนะคะ เขายังไม่สามารถทำอะไรได้ถ้าคุณ ยังไม่ไว้วางใจหรือถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์รักต้องห้ามหรือความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผยนะคะ ไม่สามารถแสดงออกความรักต่อกันได้ต่อ สาธารณชนนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นต้องห้ามอะไรบางอย่างนะคะ ตัวเขาอะนะคะก็บอกว่านะ ตอนนี้ตัวเขาอาจจะยังไม่ได้โสดไม่ได้อิสระหรือยังไม่สามารถทำอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยที่แบบ ไม่ได้ใคร่ครวญไม่ได้ไต่ตองหรือบุ่มบ่ามทำอะไรแบบไม่คิดทำอะไรแบบคนโง่ๆไม่ได้นะคะหรือเขาทำอะไรที่เป็นแบบว่าในลักษณะที่เหมือนไม่ได้กระทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ดีที่แสดงออกว่าเขาอะ มีความกล้าหาญนะคะที่จะ คบที่จะคุยกับคุณเขามีความกลัวมากจนเกินไปและทำให้คุณเสียใจนะคะ คุณรักเขาอ่ะเขารู้เขาเข้าใจแต่ตอนนี้ มันเป็นสถานการณ์ที่น่าจะยังไม่เป็นใจเพราะคุณหันหลังจากเขาไปหรือเราอยู่ไกลกันอะไรสิ่งนี้นะคะหมอกำลังเห็นหรือรู้สึกสิ่งนี้นะคะ เหมือนว่าคนนี้กำลังเสียใจ นะเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่ challenge ท้าทายในความสัมพันธ์นี้คือมันมีความรักหรือการต้องการอยากคุยกันหรือติดต่อสื่อสารการส่งข้อความนะคะ หมอไม่รู้ว่ามีใครบางคนหรือเปล่าที่บล็อกนะคะบล็อกการติดต่อสื่อสารอะไรสิ่งนี้นะคะหมอกำลังเห็นสิ่งนั้น คุณกำลังคิดอะไรอยู่ในอนาคต นะคะคุณบอกว่าถ้าคนคนนี้นะคะ เปิดใจ นะ แบบว่าลดกำแพงของตัวเองแล้วก็สร้างความมั่นใจในตัวเองนะคะที่จะทำให้ความรักนะความสัมพันธ์เขาต้องมีความกล้าหาญมากพอแล้วก็ลดกำแพงของเขาลงนะคะความกลัวความเจ็บปวด เพื่อจะนะโทรหาคุณติดต่อแล้วก็ทำงานในความสัมพันธ์คือเอาง่ายๆแหละเขาต้องกล้าหาญมากพอที่เขาจะโทรหาคุณต้องลดอีโก้ของตัวเองนะ แสดง แสดงความรับผิดชอบในความสัมพันธ์ก็ได้เช่นมีการทะเลาะกันมีการโมโหหรือใส่อารมณ์เขาจะต้องเป็นคนที่ง้อคุณอะไรสิ่งนี้เขาต้องลดอีโก้ลงเพื่อโทรหาคุณนะคะ คุณจะอยู่ตรงนี้นะคุณจะอยู่รอนะอะไรสิ่งนี้แต่ตอนแรกคุณคิดเหมือนกันแล้วว่าคุณ อยากจะโทรหาเขาแต่มันมีความสับสนลังเลแต่หมอเชื่อว่าคุณก็ยังไม่โทรนะคุณไม่โทรเพราะมันมีพลังงานแฮงแมนของคุณอยู่ก็คือ ยังไม่อยากโทรนะคะรอดูเขารอดูพฤติกรรมเขา คนคนนี้นะคะแนวโน้มสิ่งที่เขาคิด เขาบอกว่า นะคะ ตัวเขากับตัวคุณเนี่ยสิ่งที่เขาคิดนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไปมาหาสู่หรือเป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจนะคะเนี่ยแต่มันยังมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาในความต้องการของตัวเขาและก็ตัวคุณ ต่างคนต่างน่าจะไม่ยอมซึ่งกันและกันนะคะ ไม่ยอมอะนะไม่ยอมลงให้กันอะไรสิ่งเนี้ย นะคะแต่ทีนี้สิ่งที่เขามองเหมือนว่าตัวคุณและตัวเขาก็น่าจะผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่เคยเจ็บปวดมาและเขาก็หวังว่า เราสองคนเนี่ย จะเป็นคนที่ เยียวยาใจซึ่งกันและกัน นะเขาก็อยากกลับมาคุยกับคุณนะ อะไรสิ่งเนี้ยนะอยากแบบว่ากลับมาทำให้รู้สึกว่าเราสองคนอะนะมีความรักที่โรแมนติกเกิดขึ้นได้แต่อาจจะยังไม่ได้ทำงานแบบในลักษณะแบบแฟนนะคะอาจจะแบบเป็นคนที่คุยเพื่อไม่ฮิวใจอ่ะเพื่อให้สบายใจนะคะแล้วก็เราสองคนเนี่ยต้องปรับสมดุลพลังงานก่อนปรับสมดุลพลังงานเช่น ไม่กลัว ไม่คิดกังวลหรือปิดกั้น หรือกลัวหรือไม่ไว้วางใจในความรักความสัมพันธ์ที่เรากำลังจะเริ่มขึ้นนะคะต้องสมดุลพลังงานก่อนนะคะความเปลี่ยนแปลงเนี้ยต้องศึกษาดูใจหรือเรียนรู้กันไปก่อนนะคะในลักษณะแบบเพื่อนหรือคนคุยก่อนเพื่อให้พลังงานนี้นะคะ ควบคุมอารมณ์ของความกลัวอารมณ์ของการไม่ไว้วางใจที่เคยเจ็บปวดเสียใจเนี่ยสิ่งนี้นะผู้ชายคนนี้กำลังคิดสิ่งนี้ถึงคุณอยู่นะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับราศีพิจิกราศีเมษราศีมิถุน ราศีธนูนะคะพลังงานประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะนะโอ้พูดรวบลัดเร็วมากเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ วันที่นะคะเป็นแบบสากลตะวันตกส่วนใครที่เป็นราศีกันย์ที่คิดว่าเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณชมแล้วตรงกับหมอแจนก็สามารถชมคลิปนี้ได้นะคะใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวมีเบอร์บัญชีรายละเอียดนะคะ เวลาที่เราชมคลิปวิดีโอนะคะกดคำว่าเพิ่มเติมลงไปตรงนั้นเขาจะเรียก description box นะคะมันจะมีรายละเอียดไหลออกมา เบอร์บัญชีราคาถ้าพูดคุยก็190 บาท30 นาทีนะคะถ้าตัดสินใจโอนยอดแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะเอาละค่ะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ